สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยครับ ตามแนวทางของปู่วัดป่าอุดรนะครับเนาะก่อนที่เขาไปหาปู่วัดป่าอุดรก็เลยเห็นอ่าเพิ่นประดับประดาไว้อย่างสวยงามก่อนที่เขาพรรษาครับ เอฟ ซี ครับผม งวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เอฟ ซี ครับผมอืมเอาอันนี้นะครับเนาะก่อนที่เขาไปชมคลิปของปู่วัดป่าอุดร เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมาคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยครับเด้อวิวสวยๆนะครับเนาะอ่าชมอ่าที่ปู่วัดป่าอุดรครับ เอฟ ซี ครับผมเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิพา เอฟ ซี เข้าไปหาปู่ไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม
พอไว้ว่าท่านเห็นน้ำมู
อันไหนล่ะปู่
เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน
อ่า
เพราะว่านางไปสันเขาผู้เพิ่นสิมาบวชนางอยู่นี่เห็นบ่
อ่า อ่า
อ๋อครับผม
เพิ่นพาไปสันเขาบ้านเพิ่น
โอ
ครับ
เมียเพิ่น้มารับ
อ่า
อ๋อ
บ้านนี้ปู่ก็เลยนั่งรถไป สันเขา
ครับ
อ่า
อืม
มันก็เลย
สามตัว
มาเต็มเต็มตัว
ก็เลยสามตัวมาเต็มเต็ม
สามตัวแตกเลย
ไปนั่งโอ้ยสามตัวนั่นแล้วแต่ว่าบ่ได้ลงนะ
โอ
อ่า
้
บ่ได้ลง
โอ้ทะเบียนรถเพิ่น
ทะเบียนรถนั่งไปสันเขา
อ่า
โอ้นั่งรถคันนั้นทะเบียนเท่านั้น
เออ
อ่าก็เลยแตกสามตัว
เออ
โอ้ห่วย
เนี่ยเนี่ยนั่งขั้นไปสันเขาเนี่ย
อ๋อพ่อเป็นแต่รถไม่ให้ปูนั่งตัวครับพี่ครับสันนะ
เอ้าเห็นบ่หันเขามาเมื่อนั้นเห็นกูบาไม่เป็นนางอยู่หันบ่
ครับครับผมเห็น
อ่าเห็นอยู่
นั่นละนั่นละเพิ่นมาบวชน
โอ
อืมครับผ้ม
ำลัดเพราะว่าขั้นอยู่บ้านมันซน
เออ ครับผม
ก็เลยเอาขั้นอยู่บ้านลงซะนี่
อ่า โอ
บัดขั้น้นางไปของแฟนเพิ่นนี่เพิ่นบ่เอาลงจังซี่นะ
โอ้ครับผม
อ่า
โอ้ยยังว่าคือจังเสียดายเลย
โอ้ที่ไปที่มาสามตัวแตก
เออ
อ่าสองสี่หกเนี่ย
เออ
อ่า
โอ้โห
อืม
ครับผมเอาเอาเอฟ
นี่ล่ะขั้นนี้ล่ะ
ซี กับเบิ้งเอาครับ เอฟซีครับผม
เสียดายอยู่โอ้ยก็ยังว่าโค้งสุดท้ายก็บ่เข้ามาเนาะซั่นดอก
เออเอา เออขันจังหวะจังสี่ปุ๊บดิพ่อจากโลกความฝันเนาะปู
อ่า
เออ
เออเอาตัวนี้คุ้มตัวเดียวเลยบ่
แต่แล้วเลขฝันกูก็รุดแต้มหนึ่งเนาะ
เออ
อ่า
หกหกหกหามันเป็นหกสี่
ครับ
อ่า
เนาะ
ครับผมแมนครับผมอืมอ่า
หก หก สี่หกเนาะ
เออแมนแมนครับผม
กูให้หาหกหกหาเนาะ
ครับ
เอาวันนี้มาตามแนวทาง
รุดแต้มหนึ่ง
อ่า
เลขฝันนั่นน่ะแต่ว่าเลขรถนี่
ปู่วัดป่าอุดรด้วยพี่น้องด้วย
เต็มเต็มแล้วสามตัว
ครับผม
อ่า
กันเขาจับใส่เอาวะ
อืม อ่ามันก็
อืม
จับ
มีสองสี่แปดหกบ่ หรือสองสี่หกหก
สอง หกสี่หกเด้
สี่
สองหกสี่หก
เออมันมาทั้งสามตัวเลยไหม
เออกระตัดหกออกตัวหนึ่งมันก็ถึงแล้วปูหกก็บอกทั้งสองตัวแล้วตัวเดียว
เออ เพราะว่า แม่นว่าจังไดเขาก็ได้นะเพราะว่ากันเขาซื้อไทยเนี่ยมันสี่หกมันเต็มเต็มอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับผม
อืม
เอา วันนี้ตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับ เอฟ ซี ครับผม
บัดนี้ขั้นไม่มันมาดเดี๋ยวบัดนี้ผู้นางไปสันเขา
เออ
อ่า
เอาคันใหม่บัดมาดบาดนี่
เตรียมจดเลยบัดนี้
โอ้โห
โอ้โหไปตอนไหนล่ะปู่
ไปเมื่อวันวันที่หานั่นน่ะสันเขาเฮียนหลาน
โอ้ ครับผมอืม
หลานเขาเฮ็ดบ้านใหม่
อ่า
เขาเลยมาม่นลงลุงไปสันเขาให้
โอ
อื้
เขาเลยเอารถมาฮับบัดนี้
ม
อ่า
มันสิบ่แม่คันนี้ซะบ่บัดนี้
โอ
อ่า
้
นี่ล่ะที่ไปที่มาน่ะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายกับบ่พากันมาเมื่อนั้นก็เลย ไปวันที่
อืม
วัน
นะ
วันที่ไหนเนาะเมื่อนั้นไปสันเขาวันที่ไหนวะ
ครับผม
มันไปสันเขาวันที่ไหนวะ
อืม
นั่งรถไปสันเขาไหมนั่งไปแล้วก็มือรุ่นมันก็มากก็ออกไหม
เอา ครับผม
อ่า
กับวันที่สามสิบเลยเว้ยเฮ้
อืม โอ้
มันตรงกับวันอาทิตย์ว่าวันที่สามสิบ
จักแล้วปูพยายามบ่ได้คือกัน
เพราะว่าเมื่อนั้นผู้แฟนเพิ่นเป็น
อืม
เป็น ทำงานธนาคารนะ
ครับผม
อ่า
เพิ่นเลยหยุดได้เพิ่นเลยมาหาแฟนเพิ่นไปสันเขาบ้าน
อืม ครับผมอืม
เพิ่นได้เอารถคันของเพิ่นมา
ครับ
อืม
อันขั้นที่เพิ่นผู้มาบวชอันมันมันเพิ่น
ชน
อยู่บ้านขั้นนั้นถือส้นนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
อ่า
ขั้นนี้ขั้นนี้เอาลงอยู่แต่ว่ามันบ่ทันออกมานี่
เอ่อ
ขั้นนี้บ่ทันออกนี่ขั้นนี้
โอ้งวดนี้ก็เลยเสียวขั้นถึงลงนี่บ่ถึงส่วนนี่บ่ออกตัว
เอาลงทั้งสองขั้นก็ได้เพราะว่าขั้นถือส้นนี่บ่ทันออก
ว่าตัวมันสิบ่ไหล
อ่า
เออ
นี่นี่ขั้นถือส้นนี่
เออ
หาเทียมันมานี่นี่เอา
อ่า
นี่เบิ่งเลยนี่
โอ
นี่ขั้นถือส้น้
อ่าเก้าแปดห้าเก้า
อ่า
อืม
ห้วยเก้าแปดห้าตัวเดียวเท่านั้นแล้วปู
อ่า
เอาแต่แล้วแต่นี่จดเลยนี่เออนี่นี่
เออ เออเก้าแปดห้าตัวเดียวเท่านั้นแล้วอืม
นี่ เออ
เก้าแปดห้า
เออ
นี่นี่ขั้นถือส้นนี่นี่
อ่า
เออมันมีเก้าสองตัวตัดมันถิ่มตัวหนึ่ง
เออ
อืม
เออสิเฮ้ยสิเอา
แล้วแล้วเอาเอาขั้นผู้นางไปบัดนี้
อ่า
เออ
เมื่อวันที่ เมื่อวันที่อัน
เออ
ห้าเนี่ย
อ่า
ขั้นนี้ผู้นางไปนี่
อ๋อ
ผู้นางขั้นไหนออกขั้นนั้นไหม
โอ
โอ้โห้
เห็นว่าให้นั่งบ่ได้นั่งนี่ออกรถทันที
เป็นเรื่อง
แม่น
อืมอืม
เลย
ผู้ไปหวดนั่นกันเอารถวัดนี่ตัวนั่งไป
ครับ
อ่า
ไปเฮียนนั่นนั่นเอฟมินยูทูบอ่ะ
อืม ครับผม
อ่า
นั่งไปเมื่อนั้นก็เอาลงเลยก็ตัว
โอ
อ๋อ
ออก้เลยเมื่อนั้นก็เลย
ครับผมอืม
ได้โดนหรอว่าบอกไม่คือไม่
ครับอืม
อ่า
นี่บัดนี้เอาขั้นนี่บัดนี้ผู้ผู้นางไปสันเขาบ้านหลาน
ครับผม
อ่า
ขั้นล่าสุดนี่ เห็นบ่
เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า
อืม
อืม
เอาสี่ตัวเลยบอกผู้บัตรนี่
เอาลงซื้อตัวเลย
โอ
เอาตัดเด่นเอา
้ เอาเอา เอฟ ซี ครับผมตัดเอาเด้อกับเด้อ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า
อืมยังคือออกดีแท้บัดนี้
เออ
เอา
<laughs>
ลงสดสดร้อนๆให้ท่านบัดนี้
โอ
เออ้ เอา
ขั้นนั้นบ่ท่าน
อืม
ขั้นนั้นเมื่อวันที่สามสิบ มันก็ยากทั้งนั้นทั้งนี้เนาะบ่ได้เขามาเอาเนาะ
ครับ ครับผม
คันเขามาเอาก็เต็มๆแล้ว
อื
เอา
ม
มันก็มันจังไดก็ซื้อจังไดก็ได้ดอกกันสี่หกทั้งท้ายมันน่ะ
ครับผมขั้นซื้อ เว้นแต่ผู้สิบ่ซื้อเนาะปูเนาะ
เออมันจะสิบ่ซื้อ
ครับผม
แต่ว่าคันเฮาตัดหน้าตัดหลังมันก็อาจจะได้สามตัวจังซี่นะ
เออ ครับ
พอมันเป็นสองหกสี่หกนะ
เออตัดหกทีมตัวหนึ่งก็ได้แล้วสามตัว อันนี้คือกันนี่เก้าแปดห้านี่
<laughs>
อ่า
เออ
ตัดเก้าทีมตัวหนึ่งก็จะได้สามตัวกันตัวนี่เนาะ
อ่า
เออ เจ็ดศูนย์นี่ก็ กับหนึ่งหานี่ก็
แต่แต่แต่ว่าสองตัวแต่ผู้ใดต้องหวดนี่จะลืมเด้อ
เอออันไหน
เนอะ
นี่นี่สองตัวผู้ใดต้องหวดนี่เห็นบ่นี่
ปู เออ
มันมีหาเก่าครับ
เอามันก็อยู่ในนี่แล้วหาเก้าไม่ปู
ครับ เออหาเก่ามีอยู่แต่ว่าตัวหนึ่งคู่กันเด้
ได้จังไหนปูฝันบอก
เออ
ตัวคู่กันเด้เห็นบ่
ตัวหกเจ็ดอ่ะ
เออเอาลงน้ำทำไมฮะแต่มันออกเด้
อ้าวบาทนี่ครับยูซีครับมีหกเจ็ดนำอีกเอา
อืม จะต้องหวด
เอาหกเจ็ดครับยูซีครับผม
อันนี้ทะเบียนรถ
ฝันบอกปู
ฮะ
ฝันบอดเลขตัวหกเจ็ดนี่ปู
ฝันบอก มาจากไหนตอนวัดมาจากไหนครับ
เรียกมาต้องหวดเรียกตาม
โอ้
เรียกตาม
อ๋อบ่ได้ฝันแต่ว่าเป็นเลขตามมา
อืม
เออ
ตั้งแต่งวดที่แล้ว
เรียกตามแต่ว่ามันก็มาตรงกับเรียกรถเนาะ
ครับผม
อ่า
มันเข้าหานะ
อืม เออมันก็ตัดออกกับแปดหาเก้าหาก็มีอยู่อยู่นี่ก็ได้เอาตัดไปก็ได้
อืม
เก้าห้าแปดห้า
แต่ว่าเลขนิมิตไม่มีบอกปูบ่ฝันบอก
มีเรียกตามนี่
อ่ะบ่งวดนี้ล่าสุดนี่
เออนี่เด้เก้าเก้าหานี่
มีฝันบ่ครับ ฮะ
เก้าหาครับกันหกเจ็ดนี่เด้
เออ
มันมันเป็นเลขฝันกูได้ผู้ตามเนี่ย
โอ้เลขฝันตั้งงวดที่แล้ว
เออฝันตรงหมดที่แล้วกูว่าหาเจียมันมา
เลยมาตามอีก โอ้ครับ
เก้าห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับผมเอา
เออ นอกจากนั้นก็เป็นของเรียกเรียกรถบ่นี่เรียกทะเบียนรถ
ครับผม
อืม
เลขติดตามเก้าห้าแปดเจ็ด มันมีอยู่เลขรถอยู่แล้วครับพี่ผม ตัดออกให้สองตัว
เนี่ยของอีพอว่างหันรุดเต็มหนึ่งเนาะ
ครับผม
อืม
อายุเพิ่นหกสิบห้า
อืม
หกสิบห้าสิบหกให้นั่นนะ
อืม
มันก็เลยออกสี่ซ้ำเนาะ
ครับผม
รุดเต็มหนึ่ง เอางวดนี้ละเนาะ
อืมครับ
มาสามตัวอีกไปนะทะเบียนรถบ่นี่อืม
เออ
แต่ว่าอัน ลูกหลานก็ได้เด้อหาหนึ่งอ่ะ
โอ้
ฮะ
อ๋อ
อัน
ไป
ฮะ
หกหนึ่งอ่ะนะคือฝันว่าอันรถมันเสีย
โอ้
อ๋อ
จ้าฝันว่ามันเสียอันงวดงวดมันออกสี่หกนั่นล่ะ
ได้เด้
โอ
โอ้
้
แต่ยังยังหกหนึ่งมันได้ออก
โอ้
เออ
สี่หกออกแล้ว
โอ
เออ้
สี่หกหกหนึ่ง
โอ้มันเป็นที่หกหกหนึ่งบอก
อืม
จ้า
อืมนั่นแหล้วสุกใช้เฮี้ยนไม่ยังสั่นแล้ว
อ่า
จ้า
อ่า
พอดีได้ทุนขึ้นไหมหลวงลุง
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้วเออ
จ้าสี่หก
ได้ทุนขึ้นมันดีแล้วเออได้ค่าห่วยมันหมดบ่หน่อยเลยเลี้ยงคนหมดบ่แม่นหลายหมื่นอยู่ติ
จ้า
อ่า
ตายอยู่จ้า
เออนั่นแล้วบ่แม่นเงินแสนบนบ่
แต่ว่า จ้างวดนี้ลูกหลานสิซื้อหาหนึ่งหกน้องนี่นะ
นั่นเห็นบ่ ทั้งตัวกินทั้งที่หยังอีกมันก็ว่ามันหมด้
โอ
แม่นจ้าเขียน
หน่อยเว้ยได้ทุนขึ้นก็บ่ธรรมดาแล้ว
จ้า
เออ
จ้า
<laughs> เอาซ้ำนี่เนาะ
จ้า
เนี่ยเอาเอาลุงลุงโทรมาถามมึงบ้านเลขที่นี่ละ
ครับ
จ้าสาธุ
อ้าวได้แล้วครับ
อ่าอ่าอ่า
จ้า
เอฟซีครับผม
เจริญพร